Both teams have locked in their lineups, and the games can finally begin. Who's ready for Welcome to the Armory? Now's the time for our teams to work out their strategies. Almost time for the first round, and the teams are readying up. Only 20 seconds remain before the action begins.
Area denial.
The time for preparations is almost up.
อ๋อ มันไม่ใช่โค้งแต่มันโดดขึ้น
3, 2, 1.
เอาแทงเข้าไปก่อนครับ
Think you can take me? Let's find out!
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
เฮ้ยเหี้ยแล้วเฮ้ย
แทงตายแล้วไอ้เหี้ย เอาพอแล้ว ไอ้เหี้ยแทงตายก่อนเลยสัตว์เฮ้ยนี่ตายไปไหนวะ
แทงคนจีนเล่นในเวิร์คควีนพูดยากเลย
I'll remember that for next time.
เอา
Area denial.
ตายแล้วโอ้โหเหลือขีดเดียวไอ้เหี้ยแล้วมึงแทงไม่เข้ากูเนี่ยเข้าไอ้สัตว์
เอาไปไหนวะ
ตั้งนานเมื่อกี้แม่งเหลือขีดเดียวเอง
I should think that one over again.
ไอ้เหี้ยมึงให้ support เข้าเป็นส้นตีนอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยพอยุ
I feel all warm inside.
ผมมีป้อมครับ ป้อมไว้ป้อมไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไปการตกไปเห็น
Take him to the wasteland! Clear out!
ไม่เสียฉันไม่เสีย
I'm with you.
เอา ระวัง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  อีกแล้วร้านจะตายแล้วร้านจะตายแล้วร้านจะตายแล้วนิดเดียว
เอาเหี้ย
เออ ระวังไม้ซ้าย โซเจอร์เราอยู่โซเจอร์เราอยู่
Cooling down.
เราเอาหลังเอาหลังเอาหลัง
Let the Kitsune guide you!
ยังได้ฮาร์ดอยู่
That's a round.
ไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ย
Let's check the standings.
Setting out the welcome mat.
Sure, even I could have done better.
1 2-0.
Taking my minute.
I can hardly believe my optics when I see stats like these. Coming up, put those hands together. It's time for Push. What tactics will the teams come up with this round? We've already seen so much action, and there's still more to come. The arena is ready and waiting. 20 seconds to go.
เหี้ย มันรับตัวคนมันจะได้เปรียบหน่อยเพราะว่ามันมีโล่กันอยู่
The time for preparations is almost up.
มันก็อย่างนี้ก็ทำใจ <laughs>
Three, two, one.
ขอแค่แท้งมึงจะตายเร็วไอ้แม่งตายก่อนกูแล้วกูอยู่ข้างหน้าอยู่ตัวเดียว นู่นเหรอ
The objective unlocks in
ไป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 
ไม่รู้ผมไม่รู้
10 seconds.
Come on then! Got something to kill here! Pick up your feet, you drongo!
นั่งสลิปกู
Enemy turret ahead.
โอ้ยแม่งเอ้ยป้อมยิงกู
เย้ย
Enemy team is pushing forward.
จะตายละจะตาย แล้วจะตาย
ไม่ไหว
แล้วตายละ
มันเยอะเกิน
ถอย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 
We need to catch up.
ไม่ไหว
ตายละ
อยู่ป้อมอยู่ป้อมอยู่ป้อม
ตายแล้วตายหมดแล้วสามตัว ตายกูเก็บไปสามมันนะมาเล่นไป
They've almost got the lead.
ป้อมอยู่หลัง เกือบไป
Enemy turret eliminated. Let the Kitsune guide you.
มีคนอยู่ข้าง หลังนะ
ไปขึ้นมาขึ้นมา ตีอยู่ตีอยู่ จะตายแล้วจะตายแล้ว
เหี้ยไม่มีฮิว
That feels much better. They're taking the robot.
ถอยไปข้างหลังถอยไปข้างหลัง
ตายแล้ว
The battle ignites me. Barricades moving.
อ่ะกูล้างตายแล้ว
Area denial.
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ ระยะเราได้อยู่ระยะเรานำอยู่
My game now.
สวย
We're on the move. We've got to hold on. Keep your eyes here.
ระวังหลังนะ มาแล้วหลังมาอีกด้วย
I've got you in my sights.
กลางโลอยู่ กลางโลอยู่
มันโดนอยู่มันโดนอะไรอยู่
It's go time.
If we take the robot!
เจ็ดหกเหลือขีดเดียวเจ็ดหกเหลือขีดเดียว
ตรงไหนอะปิ๊ง
หลัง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 เลยแนวหลังเลย
We got one shot at stopping them.
ตายละอนาตายละเรียบร้อยเออ
Time to push!
ไม่สนนะคุณไล่ แนวหลังหมดอะ
ได้ มันต้องรอเพื่อนพี่ถ้าไม่มีเพื่อนพี่ทำไม่ได้
กูเห็นว่ามันจะไปตลบหลังมึงกูก็ต้องไปเอาปะวะ วิ่งตามหลังมันอยู่เลย
ต้องอยู่กับเพื่อนต้องอยู่กับเพื่อนเพราะว่าดีเจมันต้องอยู่กับเพื่อนไม่งั้นมันไม่มีประโยชน์
อืม
เกิดไปก็ได้แต่ว่าพี่ต้องไปพร้อมเพื่อนไปคนเดียวไม่ได้ คือเมื่อกี้มีคนเห็นว่าพี่เดินอยู่เพราะฉะนั้นมันถึงได้เปิดโดดไปด้วยกันได้ อันไหนดี มันเอาฟออินเฟรมมาหรือเปล่าหรือว่ามันเอาอะไรมา
Another round down, and it's safe to say the teams are in the zone. Only 20 seconds remain before the action begins. The armory is closing shortly.
ไอ้เหี้ยพ่อมึง โอ้
Three, two, one. Commencing attack on objective B.
เข้าแล้วบอกแล้วกันผมเอาฟออินเฟรมมา
กูพยายามจะไปกับแท้งอะนะ
The objective goes live in 10.
ไปยังไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตีเลยฮาร์ดอยู่ หายจะตายแล้วหายจะตายแล้ว หายตายแล้วหายตายแล้วอะไร อยู่ในพอยต์อยู่ในพอยต์ ตีทับจอนอยู่ทับจอนอยู่ ตีป้อมอยู่ป้อมแตกแล้ว
โอ้โหไม่รู้
อยู่ในพอยต์อยู่ในพอยต์อยู่
ถ้าไม่ได้ยิวเขา
ก็ปัดอะ
ได้ได้
โอ้ยโดนกดขนาดนี้
เมื่อกี้ ไม่ได้บอกว่าไปไหนกัน
ถอยมาเถอะ
Let's group up.
ถอยมาดีกว่าเดี๋ยวตายฟรี เดี๋ยวตายฟรีแทงอ่ะโอ้เรียบร้อยอย่างงี้ว่าแล้วไง
Area denial.
The objective unlocks.
อีกหาอยู่ ตายก่อน ตัวยิงข้างหลัง สวยสวยสวยตายสองแล้วตายสองแล้ว
ผมงง
แทงมาตัวเดียว มีอันติแล้วเนี่ยต้องเข้าเลย
เล่นไม่ เป็นทีมเลยบอล
เออ อยู่ วางเลือดไม่เต็ม
ไม่ฮิวไม่มีฮิวไม่มีฮิวไม่มีฮิว
รอกันรีคูดาวอยู่ ระวัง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 
ไม่มีฮิวเลยที่กูอยากฮิวเลย
พลังอยู่นั่นไงล่ะ ไป
And they take the objective. We're advancing to objective B.
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่มีใคร
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่มีใครมา
Objective goes live.
เอาให้หมดเอาให้หมด ไอ้ฮาร์ดอยู่ข้างบนนะไอ้ฮาร์ดอยู่ข้างบน
ระวังหลังทับจอทับจอไอ้หลังอยู่หลังเห็นอยู่เห็นอยู่
เออ เตอร์กับมันอยู่
Recharge. Let the Kitsune guide you.
นี่
ตีแหลกตีแหลกกูตีแหลกเลย ตีแหลกแล้ว
คืน
มาดิวะ พี่ได้เกมต้องเป็นของกูอ่ะจะเป็นของใครได้ไงวะนะ
ไม่นานไม่นานอาจจะไม่เห็นทางเลยหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
กูเลยต้องกูเลยเนี่ย
อาจจะไม่ได้ผมบอกหนูอาจจะไม่ได้ ไม่รู้ฝั่งนู้นได้หรือเปล่า
เป็นของน้องบิ๊กกิตสิมันต้องเป็นของน้องบิ๊กกิตสิวะ
Setting out the welcome mat.
แต่ถ้าเล่นเป็นทีมได้ก็โอเค
ไม่เป็นทีมไม่เป็นทีมเลยเชี่ย
ไหนอ่ะผมถึงบอกไงไม่ได้หรอกเมื่อกี้พี่ไม่ได้เล่นเป็นทีม
Up next,
แยกไปตีเดี่ยวพี่มันก็เลยเป็นอย่างนั้น
ไม่ได้กูว่าพยายามตามมัน
The teams are gearing up. Every choice is crucial.
ผมบอกทำได้อะไรทำได้นั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายแล้วกูเมื่อกี้แม่งเล่นทีมซะ ไอ้นั่นน่ะ
Another round down, and it's safe to say the teams are in the zone.
กูดาวมัน
Only 20 seconds left until we kick this round off.
แม่เทสพีเนี่ยนะ เอาแล้วกัน
The armory is about to close.
มาเน้นถึกก่อน
Decides the match and victory is in reach.
ช่วยเข้าไปด้วยพร้อมกันด้วยครับ
2, 1.
ระวังโดนปลาขวดนา
Open fire!
กูจะไปกับ จังควีนนะ ตายแล้ว ยิงหลังฟรีเลย76อ่ะข้างหลัง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โหแม่งหนีก่อนไอ้สัตว์เอ้ย เรายิงฟรีอยู่นะระวัง
เดี๋ยวไม่ถือมีดเลยเหรอวะ
ระวังเว้นต่อยท่านปะ โอ้ยิงฟรีมาก
ไม่ได้แล้วนะเพราะงั้นต้องสู้
รอ เดี๋ยวยิงฟรีข้างหลังนะเนี่ยฟรีไว้อยู่นะ ตายจะตายแล้ว ตายแล้วโอ้โหแม่งได้นาโนบูทอีก
โอ้
แล้วก็ควีนเรา
ไม่ work
ทำไมไปชนกับเขาอย่างนั้น
จริงๆแล้วใจฮาร์ดได้มาที่ชนแล้วมันล้มคู่นะ
เออกูพยายามจะชนมันอยู่
Our team has to rally together to catch up.
ตีแล้ว
Kitsune guide you.
ตายแล้ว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  เอา ตีเต็มที่แล้ว แต่มันไม่มีแล้วไม่มีแท้งแล้ว เฝ้ารถไว้เฝ้ารถไว้ ระวังเกียร์หกเกียร์หกเกียร์หก
Setting out the welcome mat.
หายจะตายแล้วหายจะตายแล้วสวยกูตายกูฆ่าไรฮาร์ดเอง ตายดิครับ มึงยิงไปเลย76มึงยิงไปเลยตรงนั้นน่ะไม่ต้องมา มึงยิงไปเลย ไม่ต้องมา
ขอได้ไหมครับไอ้เหี้ยเหนื่อยชิบหาย เออมันไม่ได้จริงพี่เพราะว่า <laughs> damage พี่น้อยแล้วพี่ฮิวน้อยด้วยมันก็เลยไม่ได้ถ้าฮิวเยอะ จะได้เมื่อกี้
อย่างกูเล่นตาแรกไอ้เหี้ย
ที่บอกจะบอกให้ฟังว่าทำไมเนี่ย ไม่รู้ทำไง
ถ้ากูไปกับแท้งแล้วแต่กูโดนยิงหลังตลอดเลยอะ
ก็ดิวิเจนเป็นงั้นอยู่แล้ว
กูต้องลุยเลยไงพอเจอตัวบางกูใส่เลยแต่ ตายกระจายแต่มันมีอนายอะศึกมีอนาปลาฮิวเนี่ยจะนาโนอีก
ได้ซื้อที่ผมบอกไว้หรือเปล่า
ยังไม่ได้ซื้อ
มันควรซื้อแต่แรก
กู ตังค์ได้น้อยกูยัง